อืม เริ่ม ทุกคนฮะ ที่ทุกคนเห็นผมใช้ผลสโมกทุกคนไม่ต้องห่วงผมนะคะ ก็คือเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมชอบเปลี่ยนผลนี่แหละ ใช่ แล้วใคร เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดูซิว่าวันนี้ผลอีหยังขาย พวกผลกิโลผลสตรีนี่ก็ขายทุกวันเลย ซื้อบ้างเนี่ย ผลบุ๊กเหรอ ผลยาง ผลบุ๊กกับผลยาง อ๋อ มีแค่นี้ บ้าเอ้ย นั่งรอก็ได้ เอ๊ะ เทรดผล เทรดผล มีคนมาเทรดหรือเปล่า อ่ะ มีคนมาเทรด กิโลไป เฮ้ย กาลาเวตี้ ไม่ได้หรอ มันยังไม่เคยกินเลย โอเค จบ ไม่เทรดก็ได้ เอ๊ะ ใครมันทำอะไร ผมว่าผมจะออกไปด้านนอกดีกว่าเว้ย ผมกลัวโดนฆ่ามากเลยตอนเนี้ย อะไรก็ฟูตื่นแล้วเหรอ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ตรงนั้นพื้นเขียวมันอัปเดตใหม่เหรอ อุ้ย โคตรสวยเลย ตรงนั้นพื้นเขียวอย่างสวย อัปเดต เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้าว ชิบหายแล้วโดนแบน โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี สอง